เข้าล็อกปุ๊บโอเคพอแล้วเข้าล็อกพอนี่ไงให้มันเข้าล็อกอย่างเงี้ยนี่ไงสองพันสี่แล้วไหลต่อ พันสองแล้วเหมือนจะออกไหมออกไหมครัวซองออกไหมอืต้องออกแล้วแหละไวมาแล้วคุณแปดต้องออกไม่ออกเต็มกราฟด้วยนะอืแล้วห้าพันสองแล้วมันไหลยาวๆต่อแล้วคูณสิบสองก็ไปหมื่นสี่เป็นไงล่ะครับผม เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม bakery bonanza นะครับผม วันนี้เรามาพร้อมกับสูตรนะครับผมแล้วก็กับทุนน้อยเหมือนเช่นเคยนะผมทุนที่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกสูตรนะผมว่าทำยังไงให้แม่งแตก โบบะโบบะหรือบูบาซาเบ้เดี๋ยวดูตารางการแจกกันนิดนึงนะครับผมตารางการแจกก็จะมีไวน์ครับผมมีเค้กแล้วก็เออมีเค้กก้อนโตแล้วผมแล้วก็เค้กชิ้นเล็ก นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆคร่าวๆ แล้วมี scatter สี่ตัวถึงจะเข้า scatter นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกดก่อนเลยดีกว่าว่า กดยังไงให้มันเข้าเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกไปก่อนเลยครับผมสิบที เอาดวงทิ้งไปก่อนเทอร์โบไปเลยครับผมเอาดวงทิ้งไปก่อน เอาดวงทิ้งไปก่อนครับผม เรามากับสูตรเรามากับสูตรแล้วกดยังไงเข้าไหลๆกันไปก่อนช่วงนี้ไหลๆกันไปก่อน วิแต่เค้กก้อนโตต้องมาแล้วนะนี่นึกว่าต้องนึกว่าจะมานี่ ไปครับผมต่อฮะ เอออุ้ยมันออกออกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะละเข้าเลยเข้า scatter ที่เรียบร้อย ไหวครับผม เรามาดูกันว่ามันจะแตกเยอะหรือแตกน้อยนะครับผมแล้วผมจะแจกสูตรให้ดูว่าเป็นยังไงสูตรนี้ ไปครับผม อุ้ยใจเบาจัด ผมไม่ออกเลยอ่ะดูดิ คูณหกก็เนี่ย อืมสวยงามอยู่ สวยงาม สวยงาม โอ้ยไม่ออกเลยเว้ย โอเคไม่ออกเลยไม่ออกเลยเป็นไง เดี๋ยวผมบอกสูตรเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนเมื่อกี้ข้างใน scatter แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า นะผมเอาไปสามบาทห้าบาทกันเลยเอาสามบาทสามบาท มันเป็นไปได้ที่ไหนล่ะ ขอเจอ Y หรือ scatter หน่อยโอเค ถ้าเจอ Y หรือเจอ scatter นะครับผมให้คลิกที่ Y กับหรือว่า scatter ก็ได้ครับผมแล้วเราจะมาดูกันว่าความปังมันจะขนาดไหนนะฮะ ให้เราคลิกครับผม อ่า Y มา Y มา Y มาแต่ไม่รู้มันจะแตกไหมเอาแตกโอเค scatter ก็ได้ครับผม โอ้ยแล้วกูสิบสี่แล้วด้วยเอาเฮ้ยไปไปมามาไหลนะเนี่ย เออ ไหลนะเนี่ยไปไปมามาไหลนะเนี่ยโอเคตามนี้ผมให้คลิกนะครับผมให้คลิกที่ scatter นะครับผมสิบทีนะครับผมคลิกไปเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จากนั้นมันจะทำการเข้าสู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราให้ไปกดที่เทอร์โบแล้วผมหมุนอัตโนมัตินะครับผม รอดูเลยครับผม รอดูเลยครับผม ไปครับผมเทอร์โบแล้วหมุนอัตโนมัติสิบทีไปเลยครับผม รอดูเลยครับผมรอดูเข้าสูตรกันเลยนะครับผม และคูณสิบแล้วก็ด้วยแล้วคูณสิบสี่แล้วนะ อืม มันต้องมาแล้วจริง รอดูเข้าสูตรแล้วผมรอดูเข้าสูตรเลย เริ่มมารัวๆแล้วเห็นเปล่าเริ่มมารัวๆแล้ว ขออนุญาตขยับเป็ดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับเป็ดเลย เดี๋ยวโชว์แจกสูตรเดี๋ยวโชว์แจกสูตรขออนุญาตเดี๋ยวขยับเบ็ดเลยนะครับผม เป็นไง เป็นไงครับผม ดูดิไหลยาวๆไหลยาวๆ โอ้โห ผมบอกแล้ว ให้กดไปนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมสิบทีแล้วผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หลังจากนั้น เทอร์โบเลยครับผมสิบที แล้วผมให้มันเข้าล็อกปุ๊บโอเคพอแล้วให้เข้าล็อกพอนี่ไงให้มันเข้าล็อกอย่างเงี้ยนี่ไงสองพันสี่แล้วไหลต่ออือพันสองแล้วเหมือนจะออกไหมออกไหมครัวซองออกไหมอือต้องออกแล้วแหละไวมาแล้วคุณแปดต้องออกอืมไม่ออกเต็มกราฟด้วยนะอืมแล้วห้าพันสองแล้วมันไหลยาวๆต่อแล้วคูณสิบสองก็ไปหมื่นสี่เป็นไงล่ะครับผมสูตรนี้ นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม บอกแล้วสูตรนี้ของจริง